สบายดีพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ พอกันคือเก่าคือเดิม กับช่องสาวบุญพี่น้องเอ้ย พี่ยังอยู่ทางเฮือนน้องน้ำฝนอยู่ ทรายก็มาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ซื้อรถ 1,300,000 กะเกียมไว้ เมื่อช่างเพิ่นมาสิได้ลงไม้ลงมือเลย เพราะว่าทางเฮาสั่งที่ว่ามันแพงนี่คือเอาทรายละเอียด แบบบ่ได้ห่อนนะเนาะ ทางสาวบุญสั่งมาพี่น้องเอ้ย ดูหัวลมหัวหนาวก็ดูแลสุขภาพกันเบิดสุขุสุคนนี่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละเฮาสั่งทรายมาก็ได้ คุมไว้จังซี่ล่ะพี่น้อง <laughs> มันจังละคักเนาะ คือนี่แหละนี่ แห่นี่เฮาก็ต้อมขึ้นอยู่ เดี๋ยวท้องใสมา มื้อแลงท้องใสต้อมขึ้นอีกพี่น้องเอ้ย ซอยต้อมขึ้น เทพื้นนี่คือสิพออยู่ แต่ว่าทรายนี่ ตัวกองนี่นี่เฮาเอามาไว้เทพื้น กองนี่เฮาเอาไว้สาบ ทางอ้ายเพิ่นแนะนำมาเอาทรายละเอียดเด้อบุญเด้อว่าซั่นเนาะ ทางสาวบุญก็เลยเอาเป็นทรายละเอียด นี่แหละ ป้าด มาลำมาแลเบิ่งคักๆก่อน เบิ่งทางนอกแล้วก็เบิ่งทางใน เอ้ย พอดีมันแห้ง ทางช่างเพิ่นมากะ เพิ่นได้เฮ็ดเลย ถือว่าคักพอสมควร เบิ่งชมนำกัน ทางเฮือนน้องน้ำฝน ถือว่าคักได้ อยู่พี้ก็ได้ ป้าเธอ ลำเลเบิ่งก่อน ป้าเธอ ทางเฮือนสาวเตียวคักปานหยังบัดนี้ หัวสวนเราอ้อมไว้เบิดละเนาะ งัวมันก็ให้หาแล้วบัดนี้ เฮ็ดอ้อมหัวคักแหละ เอ๊ะ โอ้โธ่ คัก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  มาทางนี้ก็คักอีก ทางพี้ก็ได้ สะอาดสะอ้าน ในเฮือนในซาน ด้านนอกด้านใน หยังเด้ นั่งกินหยังเด้ แงบๆอยู่เออนี่ ระวังปากดำเด้อ กินหมกมัน ฮะ แบบนี้ต้องกิน ว่าซีบ่กินบ่ หึ หมกมันได้ บักน้ำฝนนั่งกินจนปากดำ <laughs> <laughs> แซ่บอยู่วะ เบิ่งหาคือดำแต่ทางในมันน่ะเป็นสีไปเลย ก็แซ่บอยู่บ่
มันแข็ง เอาคมๆหากมันบ่มีแนวยำยำไป
บ่มีในหยำมันเขียวคือข่อยนี่บ่หยำแด้
เนาะยังเขียวเฮียจังเนาะอันนี้
เออ บ่มีในหยำว่าโอ้ยบ่มีว่าในมะขาม
บ่มี
โอ้มะขามหวานนี่เนาะมาบุ่นเอาในมกขี้เถ้ายอมรสเขียวข่อย
บ่มีแนวยำยำไป
กินเบิ่งดูว่าสิ
กินเป็นหมู่แน่
<laughs> กินเป็นหมู่แน่ผลว่า
ว่ามันสิขมหรือสิหวานก็
เป็นอะไร
กรอบ
กรอบ
กรอบกรอบกรอบนอกบ่
กรอบนอกนุ่มใน
<laughs> มันสับปะหลัง ว่าสิจะเห็นบ่ตอนเฮาขึ้นเซโปนนะ
เป็นเนาะ
ที่เราฝานไว้อะเนาะเคยเห็นว่าฝน อยู่ทางเซโปนเราฝานมันไว้แล้วเราตากแดด แล้วว่าไปนึ่งกินแล้วว่ะ เราฝานว่างๆได้เฮือนอันน้องเอสอันเด้ว่าสิ ที่เฮาเข้าไปเราฝานไว้แล้วว่าโอ้นึ่งกินแล้วว่ะแต่
กินแบบนี้แหละแซ่บ
แซ่บบ่
อันได้กินวันอ่อนๆวันหน่อยเดียวแค่ที่เหลือก็ทิ่มมันแข็ง
คือได้ว่าหย่ำว่าสีว่ากรอบนอกนุ่มใน
เงินเคาะ
ยาได้เขียวปลอมคือเจ้าเนาะ <laughs> มันรุดแท้ๆ มันหาเก็บเห็นใครอยู่มันรุดก็ได้
บ่คันข้อยกินนี่ได้อยู่คันเจ้ากินนี่อันตราย
ไปกินฮอดแนวนึงอยู่ไปบ่
เป็นหยัง
ไปกินฮอดข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น
เจ้าว่าแซ่บบ่
แซ่บอยู่
เนาะอยู่บ้านเฮาบ่มีขายอยู่เซโน
แซ่บได้ข้าวปุ้นฮะ
คันข่อยเฮ็ดขายเจ้าสิมาซื้อนำข่อยอีกบ่
โอ้
หึ
คันรสชาติแต่มันก็สิกินเรื่อยอยู่
<laughs> ข่อยก็บ่อยากเปลี่ยนลูกค้าใหม่ได้แบบข่อยอยากได้ลูกค้าเก่าตลอดนะ
ย้านเฮ็ด ย้านแบบว่าลูกค้าใหม่มาตลอดหั้นนะ
หือ ข่อยบ่อยากได้ลูกค้าใหม่ข่อยอยากได้แต่ลูกค้าเก่าจังว่า
ลูกค้า มาหลายแต่ละมื้อลูกค้าบ่ซ้ำกันเด้อ
ลูกค้าบ่ซ้ำกันแบบว่าเพิ่นกินแล้ว <laughs> มันแซ่บเกินว่า
กินแล้วไปเลย
กินแล้วไปเลย
<laughs>
<laughs> โอ้ขายดีเด้เนาะว่าสิเนาะถ้วยหนึ่ง30,000ลองซิมเบิ่งผู้ อยู่เซโนบ่มีนั่นน่ะ
บ่เบิ่งร้านนี่บ่ทรงสิแซ่บปานใดบัดกินน่ะป๊าดโธ่
แม่น แซ่บ
แซ่บ
เห็นทางอ้ายเพิ่นแนะนำไปว่าหยังข้าวปุ้นฮ้านแม่หยังนะ
ร้านข้าวปุ้นแม่นิก
แม่นิกบ่แม่ แต่หาบ่เห็นเนาะ
หาบ่เห็น
แต่เฮาก็เลยไปเจอฮ้าน ข้าวปุ้นอันอิหยังเพิ่นเอิ้นขาหมูเนาะ
ขาหมู
แต่แซ่บอยู่ตามที่แขวได้ไปกิน
ข้าวปุ้นงัว <coughs> เพิ่นเอาข้าวปุ้นแห้งเนาะ
เป็นข้าวปุ้นแห้งบ่แม่นข้าวปุ้นอันนี้
ข้าวปุ้นแห้งเพิ่นรั่ว
แม่น แซ่บอยู่ตามที่กินนะ ซุเจ้าพากันนั่งกินมันเนาะคือนั่งผิงไฟ
เนาะ นั่ง
ไปจะเพียงไผ่กัน
ไฟก็คือมอดเบิดแหละ
ผิงไฟกับไฟมอดนี่เนาะ
เออ
ผิงไฟก็
แน่จน
อยากให้ เจ้าซิมอยู่หั่นมื้อนำกันย้านมัน
<laughs>
ซิมบ่
บ่ ก็ยันแขวหัก
กรอบนอกนุ่มใน
เจ้ากินเพื่อข่อยเด้อคำนี้ของเจ้ามือนี่อันโตนั่นน่ะของข้อยเจ้ากินซะตัวนี้แม่น
ใหญ่ๆนี่บ่ โอ้ให้น้ำฝนกินซะมันสิได้ใหญ่ไว
ดีแล้วนี่
<laughs>
กินแล้วนี่
คันมันต้นน่ะนะข้อยอยากอยู่ตัวแดงน่ะกินแล้วมันแซ่บ
บ่ค่อยมักตัว เรืองๆน่ะ
หึ
มันหยังก็
มันแบบนี้คือกันค่ะแต่ว่ามันใจเรื่อง
แม่นวะมีบ่
มีก็จับขายหมดแล้ว
มี
มันใจเรืองก็มีนะ
ไม่
มี
แบบนี้คือกันหากแต่ว่ามันสิแซ่บกว่ามันแบบสิออกหอมๆแบบนะ
อื
แต่ว่ามันเป็นใจเรื่อง
ม บ่เราก็บ่รู้เดะเคยกินแต่มันตัวอัน หยังที่ว่ากาบมันแดงๆแล้วเราหมกมันต้นเนาะ
มันต้น
ต้น
อืมแซ่บได้มันผงเด้ แซ่บอยู่ อืม
มันกินบ่ได้เด้อมันแข็ง หายำตัวนั้นมันนุ่มๆเลย
มันจี้นี่แม่นมันเผาเนี่ย
เหมือนมันมกติ
แม่นมันมกมันจี้
ชมว่ากินปากดำอยู่เนี่ยมันไหม้เบิดแหละ อืม
กินนี่โอ้ยปากแหล่ปากดำ
อืม ดำเบิดนั่นแหละ
กินไปกินมาก็แซ่บอยู่ได้
เอ้าน้ำฝนมันนั่งกลับไปกลับมาว่าแต่ข่อยชี้นั่นให้ย้านเจ้าเด้อระวังมื้อนี้
พอกินแล้วมัน ฮะ โอ้ยยาเลยฮะ
<laughs> อืม
อืม
อืมคักแท้อัน
จังได๋ว่าโอ้ย
หยังอันนี้ติ
มันนี่ก็นำทางดิ
อืมมื้อนี้หมาน้อยโป่งคนหมดแล้วเฮ้ยหมาน้อย
ปรุงแล้ว
โอ้ยต้นหมาข่อยตายหมาเหยียบอันน่ะรถเหยียบ แม่นหยัง
คนกระปูวะ
เอาไว้ให้แม่ตู้กินแลงแล้วซะ เราสิกินแลง ข้อยก็เคยอยู่ ป่นใส่น้ำใส่หยังหั้นนะตำแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็นึ่งผักกาดซองกินกับ ก็พอกินอยู่ได้
ธรรมดาอยู่
กะปูนี่แซ่บแต่ยามนี้แล้วคันว่าเดือนห้าหกว่าแล้วบ่แซ่บ
ยามฝนตกมันบ่แซ่บ
ฝนตกใส่แล้วบ่แซ่บ
มันบ่มันได้ยามนี้มันได้ยามนี้
แม่นมันยาม ดองก็แซ่บเนาะใส่ตำ
ขนาดปิ้งก็ยังมันปิ้งอะ
แม่น ทั้งปิ้งทั้งย่าง โอ้ยมิดอ่อนซอนแท้อันนี้สร้างเป็นแท้อันนี้
คือสิม้อยให้เนาะ
อืม คันเฮาบ่มาฝนเราก็ไปหาหน่อไม้ได้นี่ ไปหาอยู่บ่วานนี่
ไป
ได้บ่
ได้ท้องทุ่ง
อ๋อมื้อนี้ได้ซะ
บ่ได้ไปแม่โตเราไปแต่เช้า
เอามาแกงเนาะแกงกลางเว็น
มื้ออื่นไปหาเด้อ
โดย
แกงกินสดร้อน
สิเบิ่งคิดเบิ่งก่อนไปหาเลยซื้อแนวเครื่องนั้นมาใส่เนาะ มากินกลางเว้นนะ
แม่นกินโอ้ยสดร้อน
ไปหาเด้อ
โดย
มาแกงชุมกันมื้ออื่นนี่ เจ้าอย่าตั๋วข่อยอีกได้ข่อยอกหักได้
โอ้ยมื้อนั้นเมื่อวานนี่มันมีเหตุฉุกเฉินเมื่อวานนี่
<laughs>
<laughs> มีเหตุฉุกเฉินว่านี่เลย
เหตุฉุกเฉิน
บ่ได้มา
กระปูนี่คันบ่แจ่วก็ไว้สิแกงหน่อไม้มื้ออื่น
โอ้
แซ่บเลย
มันคักเด้เนาะ
เพียงแต่ว่าสีเท้าติค่ะ โอ้บ่แล้วก็สิซื้อเอาแนวมาเหมือนนะเครื่องแกงหน่อไม้เนาะ
ปูน้อยครับ
แซ่บอยู่ได้
เออเนาะเครื่องใส่
แม่น เครื่องแกงหน่อไม้มีเห็ดเห็ดกระแด้งในอันนั้นนะ เห็ดหยัง เห็ดหูหนูแห้งอะนะแล้วก็มีเห็ดแหน่เนาะ
เห็ดหูหนู
แซ่บอยู่เด้
หุงข้าวมาแต่บ้านพู้นเนาะ
แกงอยู่ใดนะโอ้ยข้อยเอาข้าวเหนียวแล้วข้อย หุงข้าวมาแต่บ้านอีก
เอ้า แนวเนาะไผอยากกินข้าวหุงก็ข้าวเจ้าก็กินเลย
เจ้าหุงมานี่เด้อซะ
อ้ายหุงมาหรอกบ่ยากดอก
<laughs> หุงมาแล้วน้ำฝนบ่ได้ไปหาหน่อไม้มาทอดไข่กินบัดนี้
อกหักแหล้วเนาะ
อกหักแล้วเจ้า <laughs> อกหักช่ำชองนะเจ้า
บ่เอาถ้าว่าสิอันนั้นน่ะก็สิไปอีหลีแหละ
มัน
บอกว่าไปน่ะ
ไปโลดพร้อมสร้างเพิ่นบ่ทันมาเฮ็ดเวียกเนาะตอนเช้าลูกก็ไปหาแนวกินแนวอยู่
ความ
โดย มีทางนั้นก็สิไปอยู่แต่แม่ตู้เพิ่น
เพราะว่า คันมื้อสร้างมาก็อยากให้ไปอยู่ตั้งเทื่อเราเพิ่นจะกินแกงหน่อไม้หั้นนะ
ไปตอน
เราก็บ่ได้กินแต่
ก็
ไปก็ได้อยู่
ดน
แม่นแหล้ว
ไปแบบแต่เช้าไปซี้
เราไปเช้าเอา
โดย
แซ่บอยู่ใดแกงหน่อไม้ก็
โอ้มันก็สุดนำแกงหน่อไม้แหล้วเนาะกินหลายอยู่เดะกินแกงหน่อไม้นี่
เอ้าอาหารบ้านเรา บ่
กินนี่โอ้กินแน่นท้อง อิ่มโดนอีก
เอาแบบว่าบ้านเราเนาะก็อยากกินโดนๆกินเทื่อหนึ่งหั้นนะแกงหน่อไม้ แซ่บพอกินอยู่ เอาไปเอามาไฟจนติดขี้หนีมอดเบิดล่ะ
เนาะเอาถอยก่อน
อีกบัดนี้ติดบัดนี้เอ้าน้ำฝนเราชุมเข้า
หน่อยสู่ไปสู่มานึ่งข้าวแลงพอดีเด้นี่
เราดังให้หมาน้อยเด้นี่ หมาน้อยนอนพิงได้นี่พุ่น ม่วนแบบมีความสุขนะ นอนแบบมีความสุขแบบบ่ต้องนอนขี้ดินแล้วว่ะ สิแล้วข้าวข่อยยังน้อยกี้เกือกขี้เถ้าคือหมาน้อยนี่แหละ
เกลือขี้เถ้า
เอ้าเด็กน้อยเนาะบ้านนอกแบบดินขี้ดินทรายนำทางเด้บ่สิแต่ข้าวตะกี้ข่อยบ่อยากสิบรรยายเจ้าเกิดบ่ทัน
คือ
ข้าวตะกี้บ้านเฮาบ่มีรถ รถหกล้อมานี่จุข่อยได้แขนก้นมันนี่สิแม่นมีแฮง <laughs> บ่อยากสิเว้า แขนนี่จนบ่เห็นก้นรถหกล้อนี่แล้วก็แล่นช้าๆได้ แบบว่าเราอยากให้เฮาขี่รถเราเด้แบบว่าเราอยากให้เด็กน้อยบ้านนอกขี่รถมันบ่มีรถ มื้อนี้บ้านเฮาก็ขี้ดินทรายหลายบัดนี้ แขนก้นมันก็เฮ็ดเอาตีน <laughs> ย้อนไปทางหลังนะว่าซิ
คอนกลุ่มกุ้มดิ
<laughs> ว้าวมีความสุขขนาดใดตอนน่ะ แบบเด็กน้อยบ้านนอกบ่เห็นรถ
มีอยู่ตอนนั้นเวียดเข้ามาขายแบบของเล่นเด็กน้อยนี่แหละ บ่มีเงินซื้อเนาะเด็กน้อย <laughs> ไปหยิบเอากับนางกระติวย่าง <laughs> ติวมุมมัดมุมจุก
ไปลักเอาของเรา
<laughs> ไปลักเอาของเวียด
<laughs> แล้วเราเห็นอยู่ว่าจะลักเอานะ
อ้าวตอนนั้นให้ลักประมาณ2เส้นนี่แหละเอาไว้ก่อนไว้ก่อนแล้วหมู่มันว่าเอาอีกเจ้าได้แล้วยังคอยเด้ว่ะ
เออ เออ
เจ้าสิให้ข้อยเอาให้บ่เออ
แต่ยังน้อยบ่
โดยตอนยังน้อยยังบ่รู้จัก
บ่ได้จัก
เห็นมันงามแบบอย่างนางกระติวมันมีตุ๊กตาติดนำบัดนี้
เออ
<laughs> ไปหยิบอีกบัดนี้เฮ้เฮ็ดหยังหั่นวะ ว่านี่หมู่ค่อยบอกว่าให้เอานะว่าแต่
<laughs> แล้วเราบ่ให้บ่
แต่ว่าเป็นเด็กน้อยหาลักเอาของผู้หลักผู้ใหญ่จับชูเข้าตำรวจได้บ่ชงคืนวัดชง
<laughs>
ต้องออกมาหมดแต่ทงงานยานบนแจ้งตำรวจ
เฮ้ยอย่ามาแจ้งตำรวจเอากว่าน่ะสิแหละหาเด็กน้อยแต่ละคน
หัวจัก
ลูกข่อยนี่โอ้ยคันเจ้าเกิดทันรุ่นจุข่อยนี่ ใบมะขามอ่อน ใบส้มล้มน้ำหัวเฮือนนี่บ่ได้หยัง เจ้าฮู้ว่าเอามาเฮ็ดหยัง
บ่ข้ามกัน
เฮ็ดจั่งใด
เอ้าตัดไม้กระบังบาดนี้ ไม้จังไผ่แบบนี้แล้วนี่กระบังมันเป็นฮู้แม่นบ่ชำโปมืออ่ะกระบังน้อยมันน่ะ
ยิงกันบ่
อุ้ยฟังข่อยสิเล่า
เคยอยู่ตอนนั้น
เคยว่า เอาใบมะขามหูดลง แล้วก็น้ำปลาแดกใส่มัน เป็นฟอยเด้เฮ็ดคือไม้ทูนี่ก็ทับปลายมันให้มันแตก ยอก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 วันนี้ <laughs> เปลี่ยนกันอมบัดนี้ ดูกินน้ำ ไม่ตัวเดียวได้ตั้งแต่สามคนเอาคือจุเจ้าเนี่ยน้องพ้นเจ้านี่ พ้นอมเลยเจ้ากับไปยวกยวกมาเจ้ามาอมบัดนี้ เคยว่าเจ้า
บ่เคยแล้ว
สั้นได้รุ่นเจ้าข่อยนะบัดนี้อันนี้เราแบบอดีตเด้เขายังน้อยอยู่แหละ ประมาณจะพอจำบ่ลืม7-8 ปีนี่แหละ
น้ำจนดำ
แม่นจำบ่ลืม
เล่น มีแต่ขี้ตม <laughs> เมื่อหอดเอื้อนขี้ตมเต็มเบิดหัวนี่
จำบ่ลืมแต่คราวยังน้อยตะกี้โอ้ย
ตะกี้เนาะบ่มี
เอาอะไรแล้วรถบ่ได้มีเนาะเกียนเนาะ เขาแก่เข้ามานี่จ้องก้นเกียนนี่หัวงัวจนเด้งคนขับนะ แบบรถแล้วรถเข้ามาบ่รอดแล้วรถคนเข้ามานี่ โอ้ยแต่ ข้าวไปชิโน่ก็ย่างเอาแต่ข้าวตะกี้เด้ยังน้อย เดี๋ยวนี้มันก็ สมัยใหม่แล้วก็ยังพัฒนาขึ้นหลายแล้วแม่น
ยุคใหม่สมัยใหม่เนาะอิหยังกะ
ไปใช้กันย่างไปใช้กันย่าง
ไฟฟ้าบ้านเฮาก็ มันมานี่ชุมเจ้าท่านได้เกิด มันไฟฟ้าบ้านเฮามานี่ปี2000ไฟฟ้าเข้าบ้านเฮานะ
ตีก็ไต้อันนั้น กระบองขี่กันย่างใช่ไหม
กระบองไปก้านเขียดกับกระบองแต่กี้ กระบอง ไฟฟ้านี่ฮะก็เข้าปี2000หาก็ได้20ปลายปีได้บ้านเฮาไฟฟ้าเข้า
หาก็ได้ 25ปีบ่
ก็สิแม่นติเพิ่น
เอ้าปี 2000
ปี 2000นี่ทันใต้บ่ทันได้ได มีแต่เสากับสายมายายไว้ซื่อ เห็นแต่ตั้งสลายอยู่แต่ยังใช้บ่ได้
ประมาณ 20ปลายปีเนาะ
แม่นแม่น
20กว่าปี
สักปีตะกี้ก็บ่ทันได้มีดอกไฟก็ได้ เพิ่นมาช่วงน่ะ หาก็ได้20กว่าปีปี2000ชุกเจ้ายังอยู่น้ำลมน้ำแล้งอยู่แม่นแม่เจ้ายังนิดยังพูดน้อยๆนึงตอนน่ะข่อยน่ะเป็นชาวแล้วข่อยไปทำงานอยู่ไทยแหละเพิ่นมาเอาไฟฟ้าเข้าบ้านน่ะ
ยังลมแรงอยู่บ่
ข่อยไปทำงานแล้วตอนน่ะ ยังเป็นลมเป็นแล้งของเจ้าพู้ยังเดียวหาบ่เห็นดอกลอยลัง
ยังอันใส่กรรมใส่เวรแน่อยู่
ลังอยู่ <laughs> ยังไปหาเบิ่งตามมันอากาศอยู่แต่กี้ค่ะ คือเดี๋ยวนี้ก็โอ้ยเนาะซุมื้อนี้ก็คนที่เพิ่นตามไปอยู่อากาศก็ หาสิหม้องสิมาเกิดก็ยากซุมื้อนี้เพิ่นจึงไปเกิดบ่อนอัน ทางเมืองบ่มียา <laughs> บ่อนใดมียาเพิ่นบ่มาเกิดเด้ซุมื้อนี้
และใช้เสโปนและเกิดง่ายแน่
<coughs> น้ำฝนเด้ฝนให้สิให้เกิดอีกอยู่บ่ล่ะ พอแล้วเนาะ พอแล้วน้ำฝนว่า พอแล้วข่อยก็ ซ้ำกันกับข่อยแล้วข่อยก็สามเจ้าก็สามล่ะ บ่สีเด้ อันกะเอาลูกนี่เอาเมียสิเอาลูกประมาณจักคนบ่สิ
โอ้
ฮะ
เอาหลายเนาะมันจัง
ประมาณครึ่งโลบ่
เอาครึ่งโลพุ่นแหละเอาจนสุดเองมันพุ่นแหละ
<laughs> จะชุดไปแล้วเจ้าผู้บ่ได้เนาะ เออเจ้าผู้บ่ได้เออผู้ใจได้สิตาย
สิไปผู้ใด
เอาคนสองคนพอแล้ว
พอได้ตักน้ำใส่ปาก
พอได้เป็นหมู่
พอได้
หมู่
ป้อนข้าวป้อนน้ำยามติดเตียง
งานคันผู้เดียวอะไรก็บ่คักเนาะ
ผู้เดียวก็ยาก
อย่างน้อยก็สองคน
คันว่าเอาผู้ดีงามนี่สามคน
ซ้ำข่อยเนาะ <laughs> เนาะเพิ่น
สองก็อยากยากอะไรคือในเฮือนก็สองก็ยังอยากยากอยู่แม่น
สองบ่
สามพอดี
ให้ผู้หนึ่งอยู่นำพ่อติอยู่นำแม่เนาะผู้หนึ่งก็อยากไปเนาะ
ผู้หนึงไปก็ยังผู้หนึงเด้อันนี้แบบผู้หนึงไปปุ๊บยังเหลือคนเดียวบัดนี้
ผู้นี้ก็อยากไปบัดนี้
นะ คือผู้หนึงคือส่วนผู้นี้เจ็บโซ่บัดผู้หนึงไปบัดผู้หนึงอยู่คนเบิ่งคนเดียวเลยเลยอยู่หั่นนะ อันนี้ผู้หนึงอยู่นำมันก็ คือแบบนึงสามคนพอดี
ผู้ดีคักว่ะ
แม่น
<sighs> อ่ะถึงจังใดก็คันสมมุติได้หนึ่งก็ได้สองคือเก่า ได้ลูกไผ่เด้
อ่า
คันได้สองก็ได้สี่ <laughs> คือข่อยได้สามนี่เป็นได้หกแล้วบัดเลย
ไข่เด้
อ้าวคือเจ้านี่ได้เมียเจ้าก็เป็นสองได้หลานออกมาบัดนี้ก็สิได้หลายคนอยู่ดอก
ขยายออกขยายออกบ่
เว้าพื้นเว้าเพนไปพี่น้องเอ้ยเว้าอดีตแต่ปางข้าวแต่กี้
อ้าวจักได้เหรอ
หา เว้าเรื่องอดีตไปจากนอน
เว้าเรื่องอดีตนี่ คิดเห็นตอน
ตอนนี้
เฒ่าแม่เว้า สู่ฟังตอนยังน้อยดอก
ได้ปะ
เล่าก่อนนอน
อ๋อเล่านิทานให้ลูกฟังบ่
<laughs> เราฟังก่อนนอนนอนมื้อนี้
นอนหลับบ่ คันเว้าบ่ได้เว้าพื้นให้ลูกฟังก็นอนบ่หลับข่อยคือกันได้แต่ยังน้อยแต่กี้
ก่อนนอนนี่ต้องให้เล่าคุมื้อเด้
เราแนวพื้นให้ลูกฟังที่นิทานเนาะ
เราหันเรานี่
แม่น ผู้เฒ่าตะกี้เพิ่นมักแหละพ่อข่อยตะกี้ก็เว้าแต่พื้นให้ลูกฟังบัดข่อยน่ะบ่จื้อที่เพิ่นเล่าให้ฟังนะ
ถามพ่อผู้เสียลงโรงเรียนอยู่ห้องป.4
ฮะ
อันนั้นอยากเขียนเลข8บ่เป็นเลข8ให้พ่อสิผู้เสียหันเขียนให้เราไปเฮ็ดเลขชุนช่องโต
<laughs> ต่อกันว่า
ต่อกันแล้วมันเป็นเลข8แล้ววะ
<laughs> แม่นความเรา
เอา ข้อยเข้าโรงเรียนตะกี้ก็ เขียนอิหยังมันวิ เขียนบ่เป็นเบิด เขียนสระอิบ่เป็น
อืม
ไห้ขึ้นมาบ่ลงเลยห้อง ป.1 นะ
เข้า ป.2 เลย
ข้างห้อง ป.1 3 ปี
เข้าไปหนึ่ง3 ปี แล้วบ่เข้า ป.1เล่นเข้า ป.2 นะ
บ่
เขียน
บัด
ตัวอื่นเป็นเบิด
แม่น เขียนสระอิบ่เป็น
อืม
บัดเข้ามาปีที่ 4 ขึ้น ป.2 เลย เพิ่นค้านสอน
<laughs> โหดแท้เจ้าเนาะ
เพิ่นให้ขึ้นเลยวะ
ไปซะ เว้าหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็เว้าซ้ำแบบเว้าพื้นเจ้าของก็แม่นเนาะ มื้อนี้มาเว้าพื้นเจ้าของได้มื้อนี้ <laughs> บ่มีแนวสิเว้าแล้วพากันเว้าพื้นเจ้าของ เดี๋ยวมื้อหน้าให้บ่าวสีเว้าพื้นลาวให้ฟัง มื้อนี้ข้อยเว้าพื้นข้อยให้ฟังเด้ แต่ยังน้อยเด้ เว้าพื้นเว้าแผ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำฝนเด้ สุดแล้วบ่ เอาซะ คันเว้าแล้วก็สิจบคลิปได้พี่น้องเอ้ยเนาะ จังได๋ก็สิพากันเมือแล้วกับทางบ่าวสีเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี โอ้ ทางบ่าวสีกับน้องน้ำฝนพากันผิงไฟพี่น้องเอ้ย เว้านัวหัวม่วนกันไปพี่น้องเอ้ยเนาะ จั่งใด๋สิว่า โอ้ สาวบุญคือเว้าบ่มีสาระแท้ ก็เว้าหยอกเว้าใยกันไป เล่าสู่กันฟัง ก็แต่คราวยังเล็กยังน้อยพี่น้องเอ้ย พ้อกันในคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ไปแล้ว สำบายดี